สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ติมมาทำไดฟุกุกินเองนะคะ ซึ่งนี่คือความเละ และความไม่สวยของหน้าตาแต่อร่อยค่ะทุกคน ติมชอบมากเลย เออ ติมชอบมากเลยนะคะ คิมิโนโตะมาก เป็นไส้โอริโอนะคะ แล้วก็เป็นแป้งชาเขียวนะคะทุกคน นี่แล้วติมจะเอามาปาดให้ดู แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกเละ เดี๋ยวติมจะมาปาดให้ทุกคนดูนะคะ ขอจัดแป๊บนึง เราก็จะใช้มีดอีโต้เลยนะคะ ไม่ใช่อีโต้ดิ เขาเรียกว่าอะไร มีดแบบสันใหญ่ๆนะคะ ปาดลงตรงกลางนะคะทุกคน ติมจะมาบอกอะไรให้นะคะ ก็คือถ้าใครอยากให้ติมทำคลิปสอนทำลง YouTube บอกติมได้เลยนะคะ สนับสนุนติมได้ก็ได้นะคะ ติมพร้อมให้ติมมีบัญชีนะคะ <laughs> ก็โอเค ถ้าใครอยากให้ติมสอนทำนะคะ หรือว่าทำคลิปนะคะ ก็บอกติมได้เลย ติมจะพัฒนา แต่อันนี้ติมก็ว่าอร่อยแล้วนะ แต่ว่าหน้าตายังไม่ได้นะคะ โอเค แป้งยืดนุ่ม แล้วก็ไส้หวานของโอริโอนะคะ กับสตรอเบอรี่ฉ่ำๆ อร่อยมากทุกคน ติมจะบอกให้นะคะ แต่ว่าติมไม่ได้ทำขายอะ <laughs> ก็คือทำกินเองมีความสุขมาก ฝีมือตัวเอง ภูมิใจทุกครั้งในฝีมือตัวเอง ถึงใครจะชอบไม่ชอบ ติมก็ชอบในฝีมือของตัวเองมากเลย <laughs> โอเค ข้าวสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม อ่า